สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราไปตลาดซาวไฮมานะคะ ห่างจากตลาดซาวไฮมาประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลค่ะ ก็จะเจอต้นไม้ยักษ์บ้านสะนำค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะว่าต้นไม้นี้นะคะ
เจอป้ายแล้วค่ะ
เขามีความใหญ่แค่ไหนนะคะ แล้วก็ลักษณะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
อีกสองร้อยเมตรเหรอ
เรามาในสัปดาห์แรกที่เปิดให้เที่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือนักท่องเที่ยวจะน้อยค่ะ ทำให้เดินทางสะดวกค่ะ ไม่ต้องแออัดแล้วก็เบียดเสียดกันค่ะ สองข้างทางนะคะ ที่เลยจากร้านค้ามาแล้วก็จะเจอลำธารค่ะ ข้างซ้ายมือนะคะ น่าจะเป็นลำธารหรือเป็นคลองนะคะ ที่มีน้ำไหลมาจากเขาค่ะ เป็นน้ำธรรมชาติค่ะตรงนี้นะคะมีร้านขายของจักสานนะคะ ก็จะมีพัดใหญ่มากๆเลยค่ะ
ตอนนี้ก็เข้าสู่ต้นไม้ยักษ์แล้วนะคะ แต่ว่าที่เห็นอยู่นี่ก็สูงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าที่มันดูนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะ ต้นไม้ยักษ์ป่าหมาก ต้นไทรโอบ ต้นยางเน่า ต้นยางนาค่ะ คือทุกทุกต้นที่นี่แบบสูงหมดเลยเนาะ นี่และแล้วเราก็ถึงแล้วนะคะ เขาคือต้นหมากค่ะ ชื่อวิทยาศาสตร์ว่า อาริก้า แคตติชู <laughs> นะคะ ทรงปลูกนะคะ เมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อ๋อ ต้นหมากคือต้นนี้ <laughs> ต้นหมากคือต้นนี้ที่พระเทพนะคะ ทรงมาปลูกค่ะ อันนี้คือต้นไม้ยักษ์บ้านสะนำค่ะทุกคนใหญ่ไหม ใหญ่พอไหมมีน
สำหรับต้นไม้ยักษ์บ้านสะนำนะคะ หรือต้นเซียงค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านสะนำ เดิมเป็นของพ่อตาของนายเฮียงชาวป่าค่ะ เมื่ออายุ ยี่สิบสอง ปีได้แต่งงานกับภรรยา เมื่อก่อนนั้นพ่อตาจะขายให้กับพ่อค้าในราคา เก้าพัน บาท เพื่อนำไปทำก้านไม้ขีดไฟ และเอาผุพรไปทำที่ตีข้าว แต่นายเฮียงชาวป่าขอต้นไม้นี้กับพ่อตาไว้ เพราะเห็นว่ามีคุณค่าและมีความสำคัญ เป็นต้นไม้ยักษ์ที่มีคุณค่าต่อชุมชน หากใครมาเที่ยวที่อำเภอบ้านไร่ ต้องไม่พลาดแวะมาที่ชุมชนบ้านสะนำ ชุมชนชาวลาวครั่งโบราณที่อพยพถิ่นฐานมาตั้งรกรากกันอยู่ที่นี่ มาชมต้นไม้ยักษ์นะคะ ที่มีอายุหลายร้อยปี ตั้งตระหง่านท่ามกลางป่าหมากเขียวขจีกว่าร้อยต้น ที่โอบล้อมต้นไม้ยักษ์ไว้อย่างสวยงาม เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ยังทรงคุณค่าที่เจ้าของตั้งใจดูแลรักษาไว้เป็นอย่างดี เพื่อให้คนรุ่นหลังได้มาสัมผัสถึงความอลังการของต้นไม้นี้ และยังถือว่าเป็น unseen ของอำเภอบ้านไร่เลยก็ว่าได้ค่ะ ต้นไม้นี้นะคะ มีขนาด สี่สิบ คนโอบ วัดรอบโคนต้นยาว เก้าสิบเจ็ด เมตร อายุกว่า สี่ร้อย ปีค่ะ รอบต้นไม้นะคะ สวยงามด้วยรากขนาดใหญ่ที่แผ่สาขาออกค้ำยัน มองเห็นลวดลายและร่องรอยของรากที่สวยงาม สามารถเดินเข้าไปยืนตามซอกได้แบบสบายๆเลยค่ะ แต่เราไม่ควรเอามือไปสัมผัสกับรากไม้นะคะ เพราะว่าจะทำให้เขาเกิดปฏิกิริยาเคมีค่ะ จะทำให้เขาเอ่ออาจจะเน่านะคะ หรือว่าติดเชื้อแบคทีเรียได้ค่ะ เดินชมรอบๆต้นไม้แล้วนะคะ เราก็รู้สึกถึงความอลังการ ความมหัศจรรย์ และนึกไปถึงความศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้น่าจะมีลูกเทวดาอาศัยอยู่ ใครไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ค่ะ ต้องขอบคุณนายเฮียงนะคะ ที่ได้มีความคิดที่จะรักษาต้นไม้ต้นเซียงนี้ไว้เพื่อให้ลูกหลานเราได้ชื่นชมค่ะ
เนี่ย เจนนิเฟอร์
หลังจากเราเดินชมต้นไม้ได้พักใหญ่ค่ะ และนั่งพักเหนื่อยแล้ว เราก็กำลังจะเดินทางกลับอะค่ะ
เจนนิเฟอร์
อันนี้เป็นหมานะคะ ชื่อเจนนิเฟอร์ค่ะ หน้าตาน่ารักเลยทีเดียวค่ะ เป็นหมาของชาวบ้านที่ขายของอยู่แถวนี้ค่ะ ร้านค้าที่นี่นะคะ ก็ยังไม่เต็มนะคะ เชื่อว่าอีกประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์นะคะ ร้านจะต้องมาเต็ม แล้วก็นักท่องเที่ยวก็จะต้องมาเต็ม
ดูที่ลำธารหน่อยดิ
แน่นอนค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ใครที่จะมาเที่ยวเมืองรองอุทัยธานี
เนี่ยคือธรรมชาติอ่ะ
ก็อย่าลืมมาเที่ยวต้นไม้ยักษ์บ้านสะนำที่นี่ได้เลยค่ะ
ธารธรรมชาติ
บอกได้เลยค่ะว่า unseen จริงๆค่ะ มาดูให้เห็นด้วยตาตัวเอง แล้วจะรู้ว่ามัน unseen จริงๆค่ะ ตรงก่อนทางเข้านะคะ เขาก็จะมีร้านกาแฟค่ะ ซึ่งไว้อ่า นั่งจิบกาแฟแล้วก็ชมลำธารนะคะ และมองต้นไม้ยักษ์ได้เลยค่ะ
ค่ะ หลังจากดูต้นไม้ยักษ์แล้ว เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะคะ ใหญ่มากๆ ใหญ่จริงๆค่ะ หลายสิบคนโอบ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะคะ ได้ผักกูดกับมะขามเปียก กลับบ้านค่ะ อันนี้เป็นแบบน้ำลำธารธรรมชาติเนาะ เด็กๆเขาก็มาโดดเล่นกัน น่าจะเย็นสบายกันค่ะ ตอนมาเห็นโดดตูมตูมตูมอันน่ะ เล่นกันใหญ่เลยค่ะ <laughs> แล้วก็มีดอกหญ้าขึ้นตรงนี้วิวสวยมากๆค่ะ
สูงจังอะ
ฮะ
เฮ้ยต้นไม้แถวนี้สูงจัง
อืม นั่นน่ะสิ เนาะ
ค่ะใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กิ๊งกิ๊งกิ๊งกันด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ครั้งต่อไปเราจะทำคลิปอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ